สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิชาวิมลสารวงศ์รับหน้าที่เป็นพิธีกรภาคสนามค่ะ และที่เราอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือศูนย์การค้าสยามสแควร์ค่ะ
สยามสแควร์ตั้งอยู่ระหว่างถนนพระรามหนึ่งและถนนพญาไท ด้านหลังติดกับถนนอังรีดูนัง บริเวณข้างเคียงยังรายล้อมไปด้วยศูนย์การค้าชั้นนำ ได้แก่ สยามเซ็นเตอร์ ศูนย์การค้ามาบุญครอง รวมถึงยังติดกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอีกด้วยค่ะ สยามสแควร์มีลักษณะเป็นย่านการค้าแบบเปิดโล่ง ซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะไม่เหมือนใคร ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก มีลักษณะเป็นซอย ซึ่งแต่ละซอยเชื่อมต่อถึงกัน ทำให้ผู้คนสะดวกในการเดินเล่นหรือเลือกซื้อของ มีร้านค้าต่างๆมากมายหลายประเภท สินค้าก็หลากหลายชนิด ในแต่ละวันมีจำนวนคนเดินในสยามสแควร์ วันธรรมดาเฉลี่ย สองหมื่น คน วันหยุดไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น คน ซึ่งแต่ละคนมีกำลังเฉลี่ย หนึ่งพัน บาทต่อคนเลยทีเดียวค่ะ ส่วนการเดินทางมายังสยามสแควร์ก็ง่ายๆค่ะ เนื่องจากเป็นศูนย์กลางธุรกิจ ติดกับสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส สยาม ซึ่งพอลงจากสถานีสยามก็จะถึงบริเวณพื้นที่ของสยามสแควร์ สถานีสยามยังเป็นจุดเปลี่ยนเส้นทางการเดินรถของรถไฟฟ้า บี ที เอส อีกด้วยนะคะ
และนี่นะคะก็คือ Charger Screen ค่ะ ซึ่งเป็นจอ แอล อี ดี นะคะ ที่มีขนาดถึง สี่คูณสี่จุดห้า เมตรเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็มีการประเมินกันนะคะว่าในทุกๆ สามถึงห้า นาทีเนี่ย มี คนแหงนมองมันครั้งหนึ่งค่ะ
ชาร์เกอร์สกรีน ตั้งอยู่บริเวณร้านมิลพัท มีระบบเสียงรอบทิศที่มีรัศมีความดังตั้งแต่สยามสแควร์ซอยที่หนึ่งถึงซอยที่เจ็ด และมีระยะการชมประมาณ สิบถึงยี่สิบ เมตร นอกจากนี้ยังมีสื่อที่มีความคิดสร้างสรรค์แปลกๆใหม่ๆเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์สินค้าต่างๆ ให้เป็นที่สะดุดตาของคนทุกกลุ่มทุกวัย
ค่ะ และด้านหลังของเรานี้นะคะ ก็เป็นโรงภาพยนตร์สกาล่าค่ะ ซึ่งในปีหน้านะคะ ก็ถูกทำเป็น Walking Street ค่ะ ค่ะ และที่นี่นะคะ ก็จะฉายหนังที่ไม่มีฉายในโรงภาพยนตร์ทั่วไปค่ะ อย่างเช่นพวกหนังที่เป็นหนังฮอลลีวูดหรือหนังที่ได้รับรางวัล Academy Award ค่ะ
โรงหนังสกาล่า ซึ่งในตอนนี้มีข่าวว่า จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เจ้าของพื้นที่ เวนคืนพื้นที่สยามสแควร์เพื่อทำ Walking Street ซึ่งหนึ่งในจุดที่โดนเวนคืนก็คือ โรงหนังในเครือเอเพ็กอย่างสกาล่า ซึ่งจะหมดสัญญาเช่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในอนาคตเป็นไปได้ว่าตึกนี้จะโดนทุบทิ้ง เพื่อพัฒนาเป็นโครงการอสังหาริมทรัพย์ตามที่ว่าไว้ค่ะ
จะทำให้ใจฉันบอบช้ำคุยได้แต่อย่านานอย่าสร้างความผูกพันให้ใจให้ใจฉันไว้วัน แต่อย่า
แต่ถึงแม้ว่าวันพรุ่งนี้โรงหนังสกาล่าจะโดนทุบทิ้งหรือไม่ แต่สิ่งที่ไม่สลายไปทุบทิ้งไม่ได้ ก็คือความทรงจำของคนรักหนังต่อโรงหนังในเครือเอเพ็ก ที่เคยหัวเราะและร้องไห้ไปกับมันค่ะ สยามสแควร์ถือได้ว่าเป็นแหล่งทำรายได้ที่สำคัญของประเทศเลยก็ว่าได้ค่ะ เพราะเป็นแหล่งช้อปปิ้งที่น่าสนใจในกรุงเทพมหานครอันดับต้นๆ ที่หลายๆคนจะนึกถึง มักจะมาเดินเล่น ซื้อของ พูดคุยกันที่นี่ รวมทั้งยังเป็นจุดรวมแฟชั่นที่ทันสมัยนั่นเองค่ะ